สวัสดีค่ะ Scorpio Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปักแรกของเดือนกันยายน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงความรักในช่วงครึ่งปักแรกของเดือนกันยายน คนที่มีคู่หมายความว่าเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ แม่หมอขอแบ่งเป็น2กรณีเนาะอาจจะมีอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ กรณีแรกเนี่ยแม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์เนี่ยยังเป็นไปได้ด้วยดี มีความเอื้ออาทรเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ช่วยกันสร้างครอบครัว ช่วยกันสร้างหลักทรัพย์ ช่วยกันสร้างฐานะของครอบครัว ประคับประคองไปได้ แต่ทั้งนี้นี่การประคับประคองไปได้ คุณต้องทำตัวเหมือน hermit นะคะ นอกจากความเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะต้องแบบอยู่เงียบๆสันโดษสันโดษไม่หาเรื่องซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ยังประคับประคองไปได้ แต่อีกกรณีหนึ่งนะคะ แม่หมอมองว่า คนที่ต้องการทำงานหาเงินนะคะ อาจจะมีการไกลบ้านนะคะ มีความรู้สึกโดดเดี่ยวในด้านจิตใจนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเหงาหรือเปล่านะคะ เหมือนมีคู่ เหมือนไม่มีคู่ เข้าใจไหมเอ่ย เหมือนแบบว่า มีตัวอยู่ด้วยกันแต่ใจมันดูเหมือน ไม่ได้รักกันนะคะ ออกห่างจากกันเหมือนเราอะรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ แม่หมออยากจะให้คุณปรับ mindset ของคุณนะคะทำใจให้สงบนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องแยกออกจากกัน หมายถึงไม่ได้เลิกกันนะคะ อาจจะแบบว่ามีความห่างเหินซึ่งกันและกัน อาจจะคนนึงต้องไปอยู่อีกจังหวัดนึง อีกคนต้องออกมาทำงานอีกที่นึง มีความห่างเหินซึ่งกันและกัน มีความภาวะความคิดถึง มีความโดดเดี่ยวกันนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะ ตรงนี้แต่แม่หมอมองว่าถ้าเรามีความเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนของคุณเข้าใจคุณหรือคุณเข้าใจแฟนของคุณ ประคับประคองตรงนี้จะผ่านไปได้นะคะ ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะต้องเลิกกันนะคะ เพียงแต่อาจจะมีภาวะห่างเหินกัน ไม่ว่าทางใจหรือทางกายก็ได้ ถ้าคุณมีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ย สภาวะตรงนี้จะสามารถผ่านไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดนะคะ หรือคนที่มีคนคุยชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปักแรกของเดือนกันยายนนะคะ แม่หมอเปิดไพ่ให้แล้ว4ใบนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ King of Swords นะคะ King of Swords Queen of Swords นี่เขาเป็นคู่กันเลยนะคะ แล้วก็มี Death ขึ้นนะคะ แล้วก็มี Four of Pentacles นะคะ แม่หมอแปลอย่างนี้ มองแล้วว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีคนเคยคุยกันนะคะ มองว่าโอ๊ยเราก็ถูกใจกันแหละ ไม่งั้นคือไม่ขึ้นไพ่คู่กันแบบนี้นะคะ King of Swords Queen of Swords นะคะ แต่ต่างคนต่างเป็นลักษณะถือดาบด้วยกันทั้งคู่ตั้งป้อมเลยนะคะ มองว่าที่ผ่านมาคงจะมีการเลิกลากับใครไปสักคนหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะเดสขึ้นนะคะ มองว่าน่าจะเลิกกันไปละสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันยังมีความหวงแหนความคิดถึงกันอยู่นะคะ อาจจะยังสืบยังส่องกันอยู่ว่าเอ๊ะคนที่เลิกกับเราไปแล้วเนี่ยเขายังคิดยังไงกับเราอยู่นะคะ เรายังมีความรู้สึกเสียดายในสิ่งที่เสียไปนะคะ ยังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงว่าเอ๊ะเขาตอนนี้เขามีคนอื่นไปหรือยังนะเขาไปคบกับใครหรือยังนะ แต่เราก็ค่อนข้างหยิ่งด้วยความที่ราศีสิงห์เนี่ยต้องเข้าใจ nature ของเขาก่อนนะคะ เขาจะเป็นราชินีสิงห์เลยนะคะ หรือว่า king เป็นสิงห์เลยนะคะ คือแบบมีความทนง มีความหยิ่งทรนงในตัวของคุณเองนะคะ ถ้าเขาไม่ง้อคุณ คุณก็อาจจะไม่ง้อเขานะคะ ในด้านตรงข้ามเนี่ย ทางแฟนของคุณเองก็มีความหยิ่งในตัวเองเหมือนกัน ถ้าเกิดผู้หญิงหรือว่าผู้ชายไม่ง้อคุณก่อนเนี่ย เขาก็จะไม่ง้อคุณเช่นกัน คือต่างฝ่ายต่างมีทิฐิซึ่งกันและกัน คุณเห็นดาบไหมคะทั้งคู่เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนิสัยใกล้เคียงกัน มันทำให้เคมีเนี่ยมันตรงกันเวลาเราคบกันเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกอินเนาะ เหมือนเป็น type เดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันเดสเนี่ย มันอาจจะเข้ากันไม่ได้จบกันไปด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้ในช่วงครึ่งปักแรกของเดือนสิงหาคมแม่หมอมองว่าสำหรับคนโสดนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการมีแฟนใหม่ หรือการมีคนรักนะคะ คุณยังอาจจะยังหวงแหนยังคิดถึงแฟนคนเดิมๆเลย ยังคิดถึงว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะกลับมาคบกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีเช่นกันให้ผ่านช่วง ครึ่งเดือนแรก ครึ่งปักแรกของเดือนกันยายนนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ